คุณเหมาะกับการตัดหนังหน้าท้องหรือเปล่า หรือคุณเหมาะกับการทำอย่างอื่น
เออ อืม
นะ หรือคุณไม่เหมาะ
เออ
เออหรือคุณไม่เหมาะเลย อันนี้ถามว่าเหมาะไหมเหมาะ ถามว่าทำไมเหมาะมีอะไรบ้างข้อแรกเลย
เหมาะยังไง เออ
ก็คือน้ำหนักตัวไม่เยอะ
ค่ะ
ไม่ใช่คนที่อ้วน
อืม
เพราะหลาย ๆ คนเข้าใจผิด
ค่ะ
เข้าใจว่าการตัดหนังหน้าท้องคือการลดความอ้วน
อืม
บอกเลยว่าผิด แล้วถ้ามีใครที่บอกคุณว่าการตัดหนังหน้าท้องทำให้น้ำหนักลดเท่านู้นเท่านี้
เออ
มันไม่ถูกต้อง
ไม่ใช่การลดน้ำหนักแล้วก็ไม่ใช่อืม
มันไม่ใช่การลดน้ำหนัก เพราะฉะนั้นเราจะไปพูดเรื่องว่าตัดหนังหน้าท้องแล้วน้ำหนักลด จะไม่ต้องไม่ควรพูดเด็ดขาด
ค่ะ
เพราะอาจจะทำให้เข้าใจผิดได้
ใช่
นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ขอให้ทุกคนเข้าใจอันแรกเลยที่เหมาะคือเขาไม่ได้อ้วน
อืม
นะฮะ บี เอ็ม ไอ เนี่ยไม่เกิน ยี่สิบห้าเหมาะนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่การลดน้ำหนัก แต่เป็นการแก้ไขปัญหาท้องเหี่ยวย้วยหย่อนยานแบบนี้เป็นต้น
อืม
เห็นไหมดูความเหี่ยวเด
อืม
นี่ท่านอันนี้ยืนนะ
ค่ะ
นี่ถ้านั่งไม่ต้องพูดถึงนะฮะอย่างนี้ถามว่าตัดหนังหน้าท้องช่วยไหมไม่ช่วย
อืม
ความหนาตรงนี้ต้องดูดไขมันถึงจะช่วย
ค่ะ
นะครับ ดูดไขมันจะช่วยลดความหนาของไขมันตรงนี้ลงได้
ค่ะ
ที่จะดูดไขมันออกไปเนี่ย มันอยู่ตรงไหนบ้าง
อืม
นะแล้วอย่างที่ผมบอกคือคนที่เหมาะกับการดูดไขมันคือคนที่หนีบมาแล้วหนา
ค่ะ
มันก็จะบางลงเวลาดูดแล้วมันจะบางลง ก็จะดูดีมากขึ้น